สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะมาปลูก ปลูกพริก <laughs> ปลูกพริกก็ปลูกอ่าแตงกวา นี่ต้นแตงกวานะยาวๆนี่ทำเอง เพาะเองนะ เพาะเอง เพาะกับ เอาเม็ดแตงกวากับเม็ดพริกเอามาเพาะไว้ที่ ไม่รวนนี่ชิ เม็ดแตงกวากับเม็ดอ่า เม็ดพริก เอามาเพาะแล้วก็ใส่ไว้แบบนี้ นี่ค่ะ นี่เม็ดพริก เพราะว่าต้นพริกที่บ้านมันเป็นเป็นพริกแบบนี้ไงคะเนี่ย พริกแบบนี้ให้ดู เนี่ยพริกสีขาว มีทุกอย่าง มีมีอ่าผักชีลาวก็มี ผักชีใบเลื่อยนะ นี่เมื่อวานนี้อ่า ถางถอนหญ้าถอน มือเจ็บเมื่อยเลยมือ ก็มีอ่า มีใบเตยด้วย ก็มีว่าน ว่านว่านจระเข้ ว่านจระเข้ ว่านหางจระเข้ใช่ไหมถูกพูดถูกไหมแอดพูดถูกไหม นี่บักชีเรื่อย แล้วก็พริกพริกนี่ไงคะพริก คิดว่ามันจะตายแล้วไงแล้วก็ปลูก เพาะใหม่ เพาะใหม่เป็นต้นเล็กๆนี่ค่ะเดี๋ยวเอาไปปลูกลงผัง ลงกระถางนิดเดียวเนี่ยปลูก ก็ต้นเล็กๆ ต้นพริกนี่มันโตแล้วนะอยู่ในนี้ก็รดน้ำทุกวันทีละนิดทีละนิดน้ำเอาไว้ในในบ้านนะ ไว้นี่เดี๋ยวก็แมลงกินหมดเลยใบอ่อนๆใบอ่อนๆแมลงก็กินหมด ก็เพาะไว้ที่ในบ้าน นี่มันก็ได้สองอาทิตย์แล้วนะ แตงกวาก็ยาวแล้วเนี่ยแตงกวา <laughs> เพาะเม็ด เอาเม็ดแตงกวามาเพาะไว้ในนี้ ก็ใส่สำลีนะคะใส่สำลีแล้วก็ใส่น้ำจุ่มๆแล้วก็ปล่อย ใส่เม็ด พืชเอเม็ดเม็ดเนี่ยเม็ดพริกกับเม็ดแตงกวาเนี่ยมันก็ขึ้นมาแบบนี้ พอขึ้นมันมันรากมันยาวแล้วใช่ไหมรากมันยาวแล้วเราก็ไปใส่ในกระถาง เดี๋ยวแอดเอามาให้ดูที่ว่าแอดเอาไปใส่ที่ในกระถาง หญ้าขึ้นเยอะเลยที่บ้านดู หญ้าสวยตายหมด มีแต่หญ้าที่ว่าไม่สวยมันขึ้นมา เช้าละนี่มิซู ไว้กัน นี่ค่ะ มืดหน่อย นี่ค่ะ นี่เพาะได้อาทิตย์หนึ่งได้แล้ว มันยังไม่ตาย เพาะจากตรงนี้ เอาจากตรงนี้ไปลงตรงนี้ เอาจากลง เอาจากตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ไปลงดิน ไปลงดินเนี่ย ก็โตหน่อยนะ นี่แตงกวา ให้เขาโตอีกนิดหนึ่งแล้วก็ไปลงดิน ให้ลงตรงนี้ก่อน ในกระถาง มีช่วยโต รู้จักปุ๋ยอ่ะ ฮะ รู้จักปุ๋ยอ๋อ เจียนะ มันมีโจเตาจะได้เตาจะได้แห่ เต้าทรงเครื่อง <laughs> นี่กว่าแล้วอ่ะ แล้วก็เกเป็นเกอ่ะ จะจิตเตเกมีกว่า นี่ค่ะเดี๋ยวลงดิน ดินเตรียมไปแล้ว ก็รู้ไม่รวนเอวฮะ นี่ค่ะดิน ดินเมื่อกี้ก็ใส่ อ่าใส่ปุ๋ยไว้เมื่อกี้ใส่ปุ๋ยไว้ผสมไหมไม่รู้นะทำแบบนี้ มันก็ขึ้นมาเมื่อก่อนก็ทำแบบนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นต้นใหญ่แบบนี้ เนี่ย อันนี้ต้นมะนาวไม่ไม่ใช่มะนาวอ่าเลมอนอ่ะสีเหลืองอ่ะ ไม่ใช่มะนาวบ้านเราอันนี้น่าสงสัยต้นมะนาวเลมอนจำไม่ได้ แต่ต้นพริกนี่มันก็ตายแล้วเพราะว่ามัน ปีกว่าแล้วมั้ง นี่ก็ปีกว่า กับสองปียังไม่เป็นลูกเลย แต่พริกนี่กินหมดแล้วต้นพริกนี่นี่มันยังมีต้นต้นเล็ก เนี่ยมันเป็นพริกสีขาวแบบนี้ พริกสีขาว ก็กินหมดแล้วกินตั้งนานแล้วนี่มันจะตายแล้วสองต้นนี้แล้วขึ้นใหม่ นี่ใบเตยก็เหมือนกัน ตัดตัดไปหมดแล้วมันขึ้นใหม่ <coughs> ก็มีตอนอ่า ปักชีลาวอ่ะเอ้ยไม่ใช่ปักชีลาวนะนี่ปักชีปักชีใบเลื่อยเขาเรียก ปักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยใช่หอมมาหอมมาก นี่มันก็ขึ้นมาเยอะ มันก็มีมีมีเยอะเยอะมีดอกมันมีเนี่ย เนี่ยเมื่อวานที่ว่าถางหญ้านี่มันขึ้นมาเห็นไหม นี่มันขึ้นมาเยอะเลย ต้นเล็กๆเพราะตรงนี้มันมันมีมันมีลูกไงเวลามัน มันสุกแบบนี้แล้วไงนี่ไงเห็นไหม <coughs> เนี่ยสุกแบบนี้แล้วมันก็ตกลงมาที่ดินเองหล่นลงมาเองหล่นที่ดิน หล่นลงดินเองอ่ะ มันขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมขึ้นมา ชัดๆเลย ชัดๆเจเยอะเลย อืมสวยมาก เดี๋ยวรดน้ำสวยก็สวย ผักชีใบเลื่อย นี่ ก็อ่าว่านหางจระเข้ เมื่ออ่าตอนนั้นที่ว่าเอาลงที่กระถางใช่ไหมอ่ะมันก็ล้มมันก็ตายแล้วก็มาปลูกลงดินปลูกลงดินแล้วก็มันขึ้นมาเยอะเลยนี่มันขึ้นมาตรงนี้ก็ขึ้น นี่ ใหญ่มากเลยเดี๋ยวมันก็ใหญ่กว่านี้อีก แอดยังไม่ได้รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ยว่านหางจระเข้ใครรู้บ้างคะ เอาไปกินใช่ไหม แอดว่าจะตัดแล้วเอาไปกิน <laughs> จะมีคอลลาเจนเยอะหน่อยคอลลาเจน <laughs> ว่านหางจระเข้ สวยนะคะ มะเขือก็ตายนะมะเขือ นี่มะเขือเปราะ ตายแล้วเพราะว่ามันหลายปีมันเป็นปีปีกว่านี่เนี่ยมันตายแล้วมันเป็นลูกเยอะอยู่ มันตายแล้ว เมื่อวานน่ะถอนหญ้าถอนได้เยอะเลยเนี่ย ตรงนู้นก็มีต้นมัน ฝนตกตอนนั้นฝนตกใช่ไหมนี่เสียวันเนี้ยที่ว่าแดดมันออกได้ถอนหญ้า ฝนตกนี่มันขึ้นมาเร็วเร็วเนี่ยโอ้ย บอกไม่ถูก เนี่ยต้นพริกเยอะอยู่ยังไงต้นพริก โอเคนะคะเดี๋ยวเอสทำ ปลูกต้นในนี้ให้ปลูก นี่ค่ะปลูกปลูกปลูก ปลูกดู แจะไปหรือเปล่าไม่รู้ ปลูกดูว่ามันต้นมันนี่มันยาวเกินแล้ว อืม รากมันยาวเกินแล้ว ลงปลูก <laughs> ลงปลูกทุกคนก็ทำได้นะคะ ลองดู ปลูกแล้วก็เอาไปไอเก็บไปที่อ่า เก็บไว้ ที่ร่มหน่อยเพราะว่ามันยังไม่ถูกถูกแดดยังไม่ได้ อันนี้เห็นแอดเห็นมันยาวเกินแล้วอ่ะมันยาวเกินแล้วก็ต้องลงปลูกนะ เนี่ยรากมัน เดี๋ยวถ้ามันยาวกว่านี้ถ้ามันแข็งแรงกว่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวแอดก็เอาไปลงที่ลงดินเลยแบบนี้อันนี้ลงที่ ลงที่กระถางก่อน อืม ก็อยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร นี่ค่ะ ปลูก ปลูกให้หมดเลย โอเคนะคะ คลิปนี้ แอดทำให้ดูว่าเนี่ย แอดทำแบบนี้ นี่นี่มันยาวแบบนี้แล้ว ยาวแล้วก็ไปลงดิน มีก็กลบ ทำแบบนี้ <laughs> อ่า โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ แอดบอกว่าแค่นี้ โอเค คลิปทำให้ดู เพราะว่า แอดทำให้ดูว่า ปลูกต้องแบบยังไงอ่ะ เนี่ย เนี่ยนี่ ไอ้นี่ต้นพริก นี่ต้นพริก นี่ค่ะต้นพริก มันยาวแล้วอ่ะ รากมันยาวแล้วคงจะ คงจะโอเคแล้วเนาะ ก็ปิดนิดเดียวเองแบบนี้ โอเคค่ะ นี่ไงคะ นี่ต้นพริกแล้วก็นี่ต้น ต้นแตงกวา ถ้าแตงกวาเดี๋ยวมันใบมันยาวมันดี มันมันแข็งแรงกว่านี้ก็ลงดิน โอเคนะคะ คลิปนี้แอดจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ